ท่านประโยคาไวจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลาย,ลาาลายสมาทานไปกรรมฐานแล้วขอได้โปรดตั้งใจสดับคําคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานวันนี้ <c oughs> <c oughs> ก็ยัขอนำม,มาเรื่องของบุคคลตัวอย่าง เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติเพราะว่าคำแนะนำใดๆที่สอนไว้เพื่อมรักผลท่านฟังกันหลายจบแล้ว <c oughs> ตอนนี้ก็จะได้นำเอาเรื่องราวของพระที่ท่านปฏิบัติละเล็กละน้อยแล้วก็ได้เป็นอรหัตผล <c oughs> มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติของท่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องของพระโพธิกะเทระเนื้อความตามพรมบาลีมีอยู่ว่ามาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร <c oughs> ทรงปราบพระเทระนามว่าโปธิละตัดประธรรมเทสนานีิว่าโยคาเวเป็นต้น <c oughs> ให้กล่าวว่านี่สำหรับพระอานนท์ท่านบอกว่าได้ยินมาแล้วอย่างนี้ว่าพระโพะโธิละนั้นเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกในศาสนาขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์หมายความว่าเกิดมาในกาลก่อนๆน,นั้นเคยทรงพระไตรปิฎกมาแล้ว จำพระไตรปิฎกได้มีความเข้าใจในด้านพระปริยัติผ่านศานสนาพระองค์สมเด็จพระสวุนิ์มาถึงเจ็ดพระองค์แต่ก <c oughs> to ็ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าในสวยจริงๆเขาเรียกว่าเสียกระดาษนี่มรรดาเสียกระดาษไปอย่างนี้คุยรู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้แต่กินเละจะไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ไม่สามารถจะทำลายเป็นได้มันเป็นความเร็วสามมากสำหรับดวงจิตประเภทนี้เมื่อทรงพระไตรปิฎกแล้วก็สอนบรรดาปิสุทั้์หลายห้าร้อยรูปองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระพุทธธรรริว่าีิสุรูปนี้ ไม่มีแม้แต่ความคิดว่าเราจะทำการสลัดออกจากความทุกข์แก่ตนนี่หมายความว่าเธอเรียนและก็สอนเมาในความรู้แต่ว่าไอความรู้สึกนึกคิดที่ว่าจะทำลายกิเลสให้มันหมดไปนี่นไม่เคยคิดองค์สมเด็จพระธรรมสัมมิตรีทรงดำริว่าเราจะทำเธอให้เกิดความสลดใจ <c oughs> นับจำเดิมนั่นแต่นั้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสแก่พระเถระนั้นว่านั่นพระเถระนั้นในเวลาที่พระเถระมาสู่ที่บำรุงบำรุงพระองค์ว่ามาเถิดคุณใบลานเปล่านั่งลงเถิดคุณใบลานเปล่าไปเถิด คุณบรรลคุณใบลานเปล่าและในเวลาที่พระเถระลุกไปก็ตัดว่าคุณใบลานเปล่าไปแล้วพระโรพะโธิละนั้นคิดว่าแหมตัวนี้พระยาแยะแท้สักนิด <c oughs> คำว่าคุณใบลานเปล่าก็หมายความว่ารู้พูดได้เข้าใจดี แต่ว่าจิตยังคลุกคลีไปดูกิเลสใบลานมีพระธรรมแต่ก็ไม่ได้เคยแกะเอาพระธรรมเข้ามาปิดไว้ที่ใจคือหมายความว่าจำได้แต่ว่าไม่ปลดกิเลสเขาเรียกว่าใบลานเปล่าอย่างนี้อย่างพระหรือว่าอย่างอุบาสกอุบาสิกาที่ดูหนังสือรู้หนังสือมากๆเป็นชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นน่น้นไดก็าตาม แต่ว่าจิตใจยังหมดสมไม่ได้กินเหล็กเขาเรียกว่าคนใบลานเปล่าจะไม่ดีนะครับที่ผมเรียกว่าเสือกระดาษเวลานี้มีเยอะเมาไมา่ราบยศสนเสริญสุขแต่ว่าที่ท่านมียศทนไมเมาก็มีนะระวังให้ดีจะไปนึกว่าท่านที่มียศนเมาไปหมดบางทียศในใครเขาย่องย่องย่องเอามาให้ก็แค่นั่นแหละ ไปเมาเยีกแค่ยศมันก็ติดกิเลสมาพูดกันต่อไปว่าพระโพธิละนั้นคิดว่าเราย่อมทรงซึ่งพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอัตถกถาอัตถกถาหมายถึงคำอธิบายพยายามสอนทมแก่บรรดาวิสุทธ์ทั้งหลายห้าร้อยรูปถึงสิบแปดคณะเป็นคณะใหญ่ หมยความคณะหนึ่งห้าร้อยรูปสิบแปดคณะก็เยอะนะเป็นอาจารย์ใหญ่อาจารย์บเรอก็เมื่อเ,เป็นเช่นนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางตัดเรียกเราเนืองๆว่าคุณใบลานเปล่า <c oughs> เว้นอนว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกเราอย่างนี้ก็เพราะความที่เราไม่มีคุณวิเศษ แม้แต่ฌานปฐมฌานเราก็ไม่มีจริงๆถ้าเมื่อท่านำริย่างนี้แล้วก็เกิดความสังเวชสลดจิตขึ้นมาในใจยิงคิดว่าบัดนี้เราจะเข้าไปสู่ป่าแล้วทำสมณธรรมแม้นดีจริงๆรู้ตัวดีมากจึงจะแจงบาตรจีวรเองนั่นแหละ ไม่ใช่ลูกน้องได้ออกไปพร้อมกับดยบรรดาพิสุที่เรียนทำแล้วออกไปภายหลังที่พิสุทั้งหมดในเวลาวันใกล้หลงนี่ไปไม่ถือตัวรู้ตัวง่ายๆอย่างนี้ก็สำเร็จมากผลพอพิสุนั่งสาธยายอยู่ในบริเวณนั่งสวดมนต์ท่องจำที่พระเถระสอนเธอไม่ได้กำหนด ว่าท่านอาจารย์เทระองค์นี้ไปสิ้นสองโยชนแล้วหมายความว่าบรรดาะพาั้งหลายแล้วนั้นนั่งเรียนเพลินท่องเพลินดูเพลินอ่านเพลิน <c oughs> เรียนกับอาจารย์ได้อาจารย์เปิดไปแล้วไ่ถึงที่สองโยชนโนสิษ์เรียนเพลินอยู่ที่นี่ท่านเข้าไปหาวิสุทธิ์สามสิบรูป ที่อยู่ในอาวาสราวป่าแห่งหนึ่งไหว้พระสังฆเถระคือพระผู้ใหญ่แล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญขอท่านจงเป็นที่พึ่งแก่กระผมเถิดขอรับความจริงพระที่ท่านไปหาเนี่เป็นพระรูศิษ์ของท่านนะท่านสอนให้รู้ปริยัติธรรมไปหมดสำหรับพระสังฆเถระผู้มีอายุ จึงกล่าวว่าท่านผู้มีอายุท่านเป็นธรรมกถะถึกเป็นผู้สแสดงธรรมสิ่งไรที่ที่ว่าพวกเราได้พึงทราบได้ก็เพราะอาศัยท่านที่เรามีความรู้ขึ้นมาได้ในเราอาศัยพวกท่านท่านสอนทําไมท่านยังกล่าวว่าขอท่านขอผมเป็นที่พึ่งแล้วก็รับพระโพธิละจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านจะทำอย่างนั้นเลยขอท่านอยู่เป็นที่พึ่งแก่กับผมเถิดความจริงท่านเป็นพระดีมากไม่เมาไม่เมาความรู้เนอเหมือนพระมาหากบินหรือว่ากปะีละพิคุในต่อมาพระเถระเหล่านั้นทั้งหมดหมายความพระทั้งหมดเมนทั้งหมด ที่อยู่ในสำนักนั้นทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นไปขีณาศพคือเป็นพระอราหันต์ทั้งสิน้นลำดับนั้นพระมหาเถระจงได้ส่งพระโพธิละนั้นไปสู่สำนักของอนุเถระคือพระที่มีอวสุรองลงไปว่าท่านอาจารย์จะไปหาพระองค์นั้นเป็นที่พึ่งเถิดที่สุดที่ ท่านทําอย่างนี้ก็คิดว่าลํารีว่าพระบิสุรูปนี้ที่มีมานะมากเพราะอาศัยการเรียนการรู้ตามหลักพระปริยัติแท้ถือตัวมากเกินไปจะต้องทำลายมานะให้หมดไปสำหรับพระอนุเทระก็กล่าวกับพระโพธิละว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็โปรดไปหาองค์นน้นเถิด ไปหาองโน้นก็บอกไปหาองนั้นเถิดไปหาองนั้นก็บอกไปหาองโน้นเถิดว่ากันย่งก็แล้วกันเป็นภาษาไทยไในที่สุดท่านอง์ท้ายที่สุดก็บอกให้ไปหาเนนอายุเจ็ดขวบถึ่งเป็นสมณเณรผู้ใหม่กว่าสมณเณรทั้งหมดแต่ก็เป็นอรหันต์ซึ่งนั่งทำกรรมคือการเย็บผ้า ธนเนนองเล็กๆเ,เนี่ยกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ในที่พักกลางวันพราะเทระท่านหลายนำมานะของตอนออกได้แล้วว่าโอยบาลีท่าก็ลอ,อยยุงเป็นอันว่าพระโพธิละนั้นหมดมานะทิฏฐิเพราะว่าจะหาที่พึ่งกว่จะได้ที่พึ่งกับโน่นท้ายบาลีนุ่น เมื่อได้ที่พึ่งก็ไปหาสมณเนรน้อยดูใบไปหาสมณเนรน้อยหมายความว่าท่านจะหมดมรณนะทิฏฐิได้พระบรรดาพระท่านหลายบอกหน่นโน่น,อ,นองนุนเนะี่ยละท่านสอนท่านได้ไปเวนนั้นบอกไปองนุนเนะ่ยสอนท่านได้ท่านนเข้าอาการถือตัวถือต,อตนมันก็หมดไปในที่สุดท่านให้ไปหาเนรตัวเล็กๆอายุเจ็ดปี แต่ว่ามีความดีคือเป็นักขีนาศก็ได้แก่เป็นอรหันต์ท่านก็เข้าไปพระโบธิรานั้นท่านกล่าวว่ามีมานะอันเทระท่านหลายนำออกแล้วฟังยุ่งหมายความหมดมานะทิฏฐิยิงเข้าไปแร่คองอัญชลีในสำนักโคสัม,มนเณแล้วกล่าวว่าท่านสัตวบุรุษ <c oughs> กล่าวว่าท่านสัตว์ุรุษขอท่านยังเป็นที่พึ่งกับผมเถิดนี่ท่านเป็นพระผู้ใหญ่เป็นอาจารย์ใหญ่นะสอนพระไตรปิฎกสามารถยกมือไหว้สมณีน,นได้และท่านผู้ฟังคิดไม่ว่าพระผู้ใหญ่ไปไหว้สมณีนั่นเนงจะบาปไหมผมก็ตอบว่าแต่ความจริงเวลานั้นน,นเนรใหญ่กว่าพระองค์นั้น ท่านที่เป็นเลนอานยุเพียงเจ็ดปีท่านได้สำเร็จอรหรันองค์สาเร็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จา้าเรียกบุคคลนั้นว่าพระมหาเถระคือว่าเป็นผู้ใหญ่โดยคุณไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่โดยอาศัยที่มีอายุมากคนมีอายุมากแต่ไม่คุณสมไม่มีคุณสมบัติเขาเรียกว่าแก่ฟักแก่แฟนแก่แตงแก่น้ำเตา่า มันไม่มีความหมายอะไรไม่เหมือนแก่มาพราวถ้ายิงแก่ยิ่งห้าวมันก็ยิ่งมันสมันหลับสมันเนตัวเล็กๆนั้นท่านเป็นอรหันต์จบยอดเทงจบกิจเทวพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระมหาเทระมาเล่าเรื่องของท่านต่อไปฟังแล้วก็จำให้ดีในะครับนี่เป็นตัวอย่างในการปฏิบัติสมันเนนบอกว่าตายจริงท่านอาจารย์ ถ้าอาจารย์มาพูดอะไรอย่างนั้นนะครับท่านเองเป็นคนแก่ท่านเองเป็นผู้รู้เป็นครูบาอาจารย์เขาเหตุไรจึงจะมาทําให้ผมเป็นที่พึ่งของพระคุณเจ้าแลยครับท่านโพธิระจึงได้กล่าวว่าท่านสัตบุรุษอย่าทําอย่างนั้นเลยขอจงเป็นดีพึ่งของผมเถิดครับ ท่านสมนเนรงกล่าวว่าท่านขอรับหากท่านจากเป็นผู้มีความอดทนต่อวาดได้แล้วผมจะเป็นที่พึ่งของท่านเออเอาละสิเนนแสดงความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วพระโพธิละยิงกล่าวว่าผมทำได้ขอรับท่านสัตยบรุษเมื่อเต็งกล่าวว่าเมื่อสมเนนกล่าวว่า จงเข้าไปสู่ไฟผมก็จะเข้าประกองไฟเดี๋ยวนี้และคอรับนะี่นี่ท่านดีจริงๆนะละมานะทิฐิได้ไม่ถือตัวไม่ถือตนว่าเคยเป็นขนาจารย์ใหญ่ใครๆก็เป็นลูกศิษย์เต,ตความจริงท่านพระทั้งหมดนี่ที่เป็นอราหันต์เป็นลูกศิษย์ท่านทังนั้นท่านสอนทำให้แล้วก็พระท่านหลายปฏิบัติทำจิตให้ผ่องใสเป็นอราหันต์หมด แต่อาจารย์ปรายกฏว่ายังเป็นปุถุชนคนหนานแน่นไปดยวิเลศที่ต้องคิดนั่นกล่าวว่าลำดับนั้นสมณเณรจึงได้สแสดงสะสะหนึ่งอยู่ที่ไม่ไกลแล้วกล่าวกับท่านว่าท่านขอรับท่านนุ่งห่มตามเดิมนี่แหละจงไปสู่ในสระคลงสะให้น้ำมาเปียกลงในน้ำ ทึ่งกล่าวว่าสมณเณรน,นั้นก็รู้ความที่อาจารย์ผู้ใหญ่นั้นท่านมีจีวรสองชั้นซึ่งมีราคามากที่พระเทระนั่นงห่มอยู่อยากจะทดลองดูว่าพระเทระจะเป็นผู้อดทนต่อว,วาดได้หรือไม่ยังได้กล่าวอย่างนั้น แม้ระเทละก็ลงไปด้วยคำคำเดียวคือหมายความเนนบอกลงไปในสระในน้ำท่านก็เดินลงไปเลยว่าไรว่าตามกันไม่มีทิฏฐิมานะไม่นึกว่านี่เด็กเล็กๆจะมาเล่นือตลกกเราว่ากานตรงไปตัวมาก็บอกแล้วนี่บอกว่าเอาสั่งอะไรก็เอาสั่งเข้ากองไฟก็อย่าเข้าแต่นี่สมณเณรสั่งให้เข้าลงไปในน้ําเรื่องไรจะไม่ลง ลำหนับนั้นในเวลาที่ชายจีวรเปียกสมณเณรนจนึงได้เรียกันว่าท่านอาจารย์ขอรับขึ้นมาเถิดขอรับแล้วก็กล่าวกับท่านผู้มาเยืนอยู่ด้วยถ้อยคําคําเดียวนั้นว่าท่านอาจารย์ผู้เจริญในจอมปลวกแห่งหนึ่งนี่ฟังให้ดีนะครับเป็นถ้อยคํำที่สมณเณรที่เป็นพระอรหันต์เทศ เมื่อท่านอาจารย์ผู้จเจริญในจอมปลวกแห่งหนึ่งมีช่องอยหกช่องจะไม่ดีนะครับในช่องท่างหลเหล่านั้นเฮียเข้าไปภายในโดยช่องหนึ่งช่องหนึ่งหมายความเฮียจะเข้าไปทางไหนก็ได้ไอหกช่องในเฮียมันคลานเข้าไปได้เสมอเสมอตามใจมันตอนนี้มีบุคคลผู้ประสงค์จะจับเฮีย เขาจิงอุดช่องทั้งห้าช่องนั้นเสียเอาไว้เป็นแค่ช่องเดียวแล้วก็ทําลายช่องที่หกนั้นแล้วจึงจับเอาเอาโดยช่องที่มันเข้าไปนั่นแหละนี่หมายความว่าช่องมันมีหกช่องนะอุดห้าช่องมันก็เหลือช่องเดียวสิ เจ้าเฮียมันเข้าไปทางนั้นหรือมันโผล่มาทางนี้ก็หลออปกตีปับ๊บตายปบเสร็จเฮียไม่เหลือเป็นอันว่าเขาก็จับเฮียไปกินได้นี่ท่านเทศเป็นปริศนานะฟังกันด้วยดีจำไว้ด้วยคิดไว้ด้วยคิดได้วันนี้เป็นอรหันต์วันนี้ คิดได้พรุ่งนี้เป็นอรหันต์พรุ่งนี้ชาตินี้คิดไม่ได้ชาติหน้ายังไม่เป็นอรหันต์ไม่เห็นมันยากท่านบอกว่าบรรดาทวาน,น้งหกไอช่องที่ที่ปลวกที่มีช่องหกช่องเท่าเปรียบกับทวารทั้งหกทวาน,น้งหกมีอะไรมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถาวรนี่หมายความวาวรหนักวาวรเบาอยู่ไปลอกอย่างนั้นนะไอ้าวรหนักวาวรเบาวาวรป่าวาวรหูวาวรสมกุกขมับชัยอย่างนั้นนี่เป็นวาวรคืออายตนะยังกล่าวว่าบรรดาวาวรทั้งหกแม้ท่านจงปิดถาวรห้าปิดวาวรห้าที่เหลือนั่นแล้วคือหมายความทั้งห้าถาวรเนี่ยปิดมันซะ เปิดมันทวารเดียวแล้วจึงเริ่มบริกรรมไม่ในมโนโทวารหมายความปิดตาหูจมูกลิ่นกายทวารห้าเหลือจะทวารใจทวารเดียวแล้วก็มีในประมาณเทา่านี้ความแจ่มแจ้งจะได้มีเกิดพิสุคือเป็นหูสูตร ดูเดการลุกโพลงขึ้นแห่งดวงวะทีนั้นพระโพธิละนั้นกล่าวว่าท่านสัตวสั้นท่านสัต์รุษคำมีประมาณเท่าน,นี้นั่นแหละพอแล้วจึงอย่างยานลงใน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 ,ในกระชะกายแม่ยุ่งะในร่างกายเยอะ คือว่าทำความรู้สึกใช้ปัญญาพิจารณากายยกตานุสติกรรมฐานเอาอย่างนี้ดีกว่าท่านจำง่ายนะแล้วก็ปรารธรรมจำได้ไหมครับปิดทวานทั้งห้าเสียเหลือแต่ทวารเดียวเอาจะเหลือแต่มนโนทวาร แล้วกำหนดวานนั้พิจารณากายยาตานุสติกรมฐานว่ามันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาถ้าเราศึกษาในมหาปฏิปทานนนสวยก็จับจิตตานุปัสสนามหาปฏิปทานที่เขารับจับจุดนั้นจุดเดียวแล้วก็ว่าเร่อยมาถึงกายาเวทนาธรรมมาหมด จับอยู่จุดเดียวเท่านี้กิเลสมันจะอยู่ได้ยังไงกิเลสมันไม่ได้อยู่ที่กายกิเลสมันอยู่ที่ใจแต่ส่วนมากเราไปปรับปรุงกายแล้วมันจะเกิดผลอะไรแล้วครับฟังต่อไปพระองค์สมเด็จพระจอมไตรประทับอยู่ในที่สุดทห่ประมาณร้อยยี่สิบโยด ทอดพระเนตรดูพิสูจนนั้นแล้วองค์สมเด็จพระปพิทีแก้วทรงมีพระพุทธดำร,ร,ริว่างพิสุจนนี้จะเป็นผู้มีปัญญากว้างขวางดุจแผ่นดินด้วยบริการใดแลหมายความว่าต้องการให้พระองค์นั้นใช้ปัญญาให้ถูกต้องครอบงำอาการทั้งหมดสามารถทำลายกิเลสให้สิ้นชาติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจึงคิดว่าการที่เธอตั้งตนไว้โดยประมาณเท่านั้นนั่นแหละย่อมเป็นการสมควรและจึงทรงเปล่งพระสมีปรนหนึ่งจะดดว่าประทับอยู่ที่หน้าเธอและจึงแตดเป็นบาตรไปคาถาว่าปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบ ความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะการไม่ประกอบบัณฑิตรู้ทางสองแงแห่งความเจริญและความเสื่อมนั่นแล้วพึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะพึงเจริญได้เท่านี้นะพอจบเท่านี้ท่านก็เป็นพระรหรันตอนนี้มาว่าถึงพวกเราบ้าง ฟังเท่านี้มีความเข้าใจไหมอันดับแรกจงวางความถือตัวถือตนเสียจงอย่าคิดว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาหรือว่าเราเสมอเขาไม่ต้องการมันทั้งหมดดีกว่าเขาก็ไม่เอาเลวกว่าเขาก็ไม่เอา เสมอเขาก็ไม่เอาเอาอะไรเอาธรรมดาธรรมดาว่าใครจะดีใครจะเลวใครจะเสมอไม่เกี่ยวแล้วอัตนาโจทยาตาหนังฉันเกี่ยวอย่างเดียวคือล้างกิเลสให้สิ้นชาติไปจากจิตแล้วเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่สมณเณรสอน ว่าทวานทั้งหกอย่าสนใจมันตาหูจมูกลิ้งกายไม่เป็นเรื่องมีตาทำตาเมือนตายกระทูดูอะไรไม่รู้เรื่องมีหูก็ทำเหมือนหูกระทะไม่ไม่รู้เรื่อง,ง,ะะองใครเขาจะว่าอย่างไงใครจะสวยใครจะไม่สวยก็ช่างมันใครจะพูดดีใครจะพูดชั่วก็ช่างมัน ไอ้ริ้นรสมันจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ช่างมันกินไปยังอัตภาพไปเป็นไปตาหูนะจมกูกกลิ่นมันจะหอมหรือมันจะเหม็นก็ช่างมันไม่สนใจกายจะสัมผัสกับที่นั่งที่นอนนิ่มน,นวนโดยการใดสัมผัสกันเนื้อของใครไปยังไงก็ช่างมัน ไม่สนใจถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอนิจจังไม่มีอะไรทรงตัวถ้าเราไปยึดไปถือมันเข้าก็เป็นทุกขังแล้วในที่สุดมันก็สลายตัวจะเกิดประโยชน์อะไรกับการที่จะสนใจสิ่งที่มาจากตาเห็นจากตาได้ยินจากหูกลิ่นไมก่กระทบจมกูก รถกระทบริงกายสัมผัสก็ไอ้ก,กายนี่มันเป็นเรื่องพังพังทางนั้นว่าถูธ่าตต่างๆที่เห็นได้ตามมันก็พังเสียงได้ยินในหูมันก็พังมันหายไปกลิ่นกระทบจมูกแล้วก็พังมันหายไปริงกระทบรถหน่อยหนึ่งรถเดี๋ยวเดียวคลืนแล้วรถก็หายไป กายสัมผัสกายไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เรามารักษากำลังใจของเราให้มีความสุขเพือไม่ยึดถือรูปด้วยไม่ยึดถือเสียงด้วยไม่ยึดถือกลิ่นด้วยไม่ยึดถือรสด้วยไม่ยึดถือสัมผัสด้วยจิตใจช่วยคิดว่าร่างกายนี้จะสลายตัวก็เมื่อไร่ก็ช่าง ก็เ,เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเรายังมีร่างกายอยู่เราจะหาความสุขอะไรไม่ได้ฉะนั้นเรากับร่างกายนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ใช่สหายที่รักเราถือว่าร่างกายเป็นศัตรูตามคําแนะนํำขององค์สมเด็จพระบรมครูเพียงเท่านี้และบรรดาท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหนท่านก็เป็นพระอรหรันต อยู่ในบ้านในเมืองก็เป็นอรหันต์อยู่ในป่าชา้าป่าช้าก็เป็นอรหันต์จะอยู่ในตุม่มในโพรงไม้อะไรก็เป็นอรหรรันต์อรบรรดาท่านประโยชน์่าวจรทุกท่าน <c oughs> เว้นอันว่าคําแนะนําในวันนี้ยกบุคคลขึ้นมาเป็นตัวอย่างเพื่อว่าท่านันหลายชอบใจธรรมะอย่างนี้ก็นําไปประพฤติปฏิบัติ เห็นไหมว่า,วาสมัยองค์สมเด็จพระทรงเสวัดในเขาฟังกันไม่มากเขาเป็นใช่ปัญญาเป็นเครื่องคิดเขายังพากันจบกิจพระพุทธศาสนาได้โดยง่ายสำหรับเวลานี้มองดูแล้วเลยไปนิดหนึ่งก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อนี้ไปขอท่านหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ใช้ปัญญาพิจรารณาใค้ควรตามอัตยาสายยึ่งกว่าเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่สมควรสวัสดี